สวัสดีครับ สวัสดี เดือนเมษายนหกหกนะครับ นานแล้วไม่ได้ทำคลิป วันนี้ผมมาทำคลิป อัปเดต ทุเรียน ให้เพื่อนๆดูอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ นะครับ ถามกันมาหลายคน ว่าทำไมผมต้องกรีด แผลใหญ่แผลกว้าง นะครับ เห็นไหมครับพอมันติดแล้ว มันก็จะไม่ ไม่น่ารังเกียจอะไรนะครับ มันจะหอกเนื้อ และตานี้ก็จะขยายใหญ่ ถ้ากรีดแผลกว้างนะครับ มันก็จะ ติดแน่น ไม่ฉีก หลุดออกง่ายๆเมื่อโดนลมพัด แต่ถ้าเรากรีดแผลแคบ มันก็จะแปะติดนิดเดียวนะครับ พอลมพัดอะไรมัน ตามันสมบูรณ์มันก็จะ ฉีกง่ายๆนะครับ นะครับแล้วก็เสริมรากนะครับ เสริมราก เสริมรากที่ผมตัดต้นแล้วก็เหลือกิ่งไว้ นะครับพอติดแล้วมันก็จะมีลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ นี้ ไม่มีอะไรจะทำคลิปนะครับ อันนี้เลยมาอัปเดตทุเรียน เพลงที่ผมทำคลิปไว้ ให้เพื่อนๆชมหน่อยนะครับ นะครับสี่ปีครับ ย่างเข้าปีที่สี่ ผมตัดแต่งกิ่งเอาไว้ ผมตัดแต่งกิ่งแล้ว ปีหน้าก็จะ เอาลูกได้แล้วนะครับ ย่างเข้าปีที่สี่นะครับปีนี้ นะครับผมตัดแต่งกิ่งเอาไว้แล้ว ต้นที่ไม่แต่งทีก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ต้นที่แต่งแล้ว ต้นนี้ก็แต่งแล้วนะครับ ครับนานแล้วครับผมไม่ได้ ทำคลิปวันนี้มาทำคลิปให้เพื่อนๆชม ต้นนี้ยังไม่แต่งทีนะครับ ยังไม่ได้แต่งที ส่วนต้นนี้แต่งแล้ว ย่างก็ปีที่สี่นะครับ สี่ปีเมื่อเดือนมกราคม นี่ก็ต้นเดือนเมษา ต้นนี้ก็ยังไม่ได้แต่ง กับต้นคู่ ลักษณะของต้นคู่ ทรงพุ่มข้างในของต้นคู่มันจะ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ กิ่งมันก็จะจะทิ้งเองโดยธรรมชาติครับโดยเราไม่ต้องตัดกิ่งข้างในของมัน นะครับมันก็จะไม่มีตามธรรมชาติ ส่วนต้นคู่ที่ผมแต่งแล้ว ต้นนี้ก็ต้นคู่นะครับ ที่แต่งกิ่งแล้ว แต่งให้โล่งๆนะครับ นี่ครับต้นคู่ที่แต่งแล้ว ต้นนี้ ต้นนี้เป็นต้นสำเร็จนะครับ ต้นสำเร็จที่ผมซื้อมาซ่อมไว้ ต้นเสียบยอดนะครับ แล้วก็ผมเอามาเสริมราก ทรงไม่ก็สวยเท่าไหร่นะครับ ทรงไม่ค่อยสวย ครับ ไม่มีอะไรนะครับ วันนี้ มาทำคลิปเฉยๆ ไม่มีสาระอะไร แต่งกิ่งไว้แล้วนะครับ ปีหน้าก็คงจะจะออกดอกออกลูกแล้วนะครับ ห้าปี สี่ปีเต็มย่างเก้าห้าปี ปีหน้า ทุเรียนของผมจะ ไม่ค่อย ใบดกใบเข้มนะครับเพราะผมไม่ไม่ ไม่ค่อยฉีดยาบำรุง ผมจะฉีดแค่ เพลี้ยหนอนแล้วก็ใส่ปุ๋ยทางนี้นะครับ นานๆผมจะฉีดบำรุงใบสักครั้ง ใบก็เลยจะไม่เขียวไม่เข้ม ผมชอบแบบ ให้มัน แข็งแกร่งครับไม่ชอบให้มันอ้วนไม่ชอบให้มันให้มัน ถ้าเป็นคนอ้วนๆก็เบาหวานนะครับ นึกก็อย่างนั้น ต้นไม้ก็เหมือนคนนะครับ ถ้าอ้วนมันก็ ป่วยง่าย เป็นโรค มาก ผมจะทำแบบ ธรรมชาติเน้นธรรมชาติ ไม่ค่อยบำรุง ใส่แต่ปุ๋ยทางดินแล้วก็ฉีดแค่ยาเพลี้ย ยาหนอน บางทีก็ สี่ห้าครั้ง ถึงจะใส่ บำรุงใบสักครั้ง แต่มันก็ไม่สวยเหมือนกับสวน ที่เขาทำ ต้นนี้มูซานคิงนะครับต้นมูซานคิง ไปชมทุเรียน ต้น ต้นเสียบยอดนะครับที่ผมซื้อมาซ่อม นะครับ ผมก็ก็เสริมราก เสริมราก เสริมไว้สองราก นี่ครับเป็นต้นเสียบยอดนะครับ ปลูกแล้ว มันไม่โต พอมันไม่โตผมก็เลยตัด นะครับตัดปลายทิ้ง ทีนี้มันก็จะแตกใหม่ขึ้นมานะครับสมบูรณ์แล้ว สมบูรณ์แล้วผมแนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าปลูกแล้ว ยอดไม่เดินยอดไม่แตก ให้เราตัดต้นทิ้งเลยครับเอายอดใหม่เนี่ยครับ ผมตัดทิ้งเอายอดใหม่เอาตาใหม่ มันก็จะแตกสวยแล้วครับทีนี้ เป็นต้นเสียบยอดนะครับต้นนี้ต้นเสียบยอด นะครับ ผมปลูกแล้วมัน มันไม่ขึ้นบนครับ มันออกข้างอย่างเดียว ออกข้าง กิ่งแข่งกันเป็นยอด ผมก็เลยตัด ตัดต้นทิ้งแล้วก็โน้มกิ่ง โน้มกิ่งเอาไว้นี่ครับ โน้มเพื่ออย่าให้มันแข่งกันเป็นยอด ทีนี้มันก็แตกใหม่ขึ้นมาครับสวยแล้ว สมบูรณ์แล้ว ผ่านแล้วครับแบบนี้ผ่านแล้ว ส่วนต้นนี้ ต้นนี้เป็นต้นเสียบข้างนะครับ ที่ผมขุดมาซ่อมผมซ่อมต้นใหญ่ขุดต้นใหญ่มาซ่อม ครับ แล้วก็เสียบข้างแล้ว ครับไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ อยู่เฉยๆเลย ลองทำคลิปดูสักหนึ่งคลิป ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมกันมาตลอด สวัสดีครับขอบคุณครับ